สวัสดีค่ะ นี่คือ 2 ใน 5 จุดสัญญาณขาด้านในนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใช้กดจุดนะคะ เพื่อส่งความร้อนนะคะ ไปที่หัวเข่า เพื่อแก้อาการปวดหัวเข่านะคะ หรือโรคเข่าต่างๆนะคะเพื่อนๆ จุดแรกนะคะ ให้เราวางมือ1ฝ่ามือนะคะ เหนือสะบ้าด้านบนนะคะ ให้นิ้วก้อยเราเนี่ยอยู่เหนือสะบ้าด้านบนนะ1ฝ่ามือ คือจุดที่เราจะกดนะคะ เพื่อแก้การปวดเข่านะคะ กดแช่ไว้ 30 วินะ นับในใจ 30 วินะคะ มันจะส่งความร้อนไปที่หัวเข่านะคะ ช่วยแก้การปวดหัวเข่านะคะ จุดที่2นะคะ อยู่ตรงกลาง พับเข่าเลยนะคะ เราจะเห็นเนื้อนูนขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆค่ะ เราก็ใช้นิ้วโป้งซ้อนนิ้วโป้งนะคะ กดนะคะ นิ่งเน้นหน่วงนะคะ แช่ไว้ 30 วินะคะ จุดนี้นะคะก็จะส่งความร้อนไปที่หัวเข่า ช่วยแก้การปวดหัวเข่าได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ